แม้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง
อืม
กรณีฉุกเฉินหน้ากากออกซิเจนจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ
อืม
ดึงหน้ากากลงมา ครอบหน้ากากที่บริเวณจมูกและปาก ดึงสายรัดให้แน่นและหายใจตามปกติ
อืมอะไรอีก
สวมไว้ก่อนจนกว่าจะมีการแจ้งให้เลิกใช้
อืม
เมื่ออากาศภายในเครื่องกลับเออมาสู่สภาพสภาวะปกติ
อืม
เสื้อชูชีพบรรจุอยู่ในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน กรณีฉุกเฉินหยิบเสื้อชูชีพออกมาสวมทางศีรษะ
อืม
เกี่ยวขอทั้งสองข้างเข้ากับห่วงด้านหน้า แล้วดึงสายให้กระชับ
อืมฮึ
ก่อนออกพ้นประตูเครื่องบิน ให้ดึงแถบสีแดง เพื่อให้เสื้อชูชีพพองลง หากระบบพองลมไม่ทำงาน ให้เป่าท่อลมทั้งสองข้าง
อืม
ก่อนที่เครื่องบินลำนี้มีประตูทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบ ทาง
อืม
ชั้น ชั้นบน ชั้นบนสิบ ชั้นล่างสิบ
อืม
โดยสังเกตที่เครื่องหมาย exit สีแดงเหนือทางออกฉุกเฉิน
อืม
ผู้โดยสารที่นั่งบริเวณทางออกฉุกเฉินขอให้ประโยชน์การคนะ จบแล้วครับ